สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Maya Hunter นะครับ สรุป Hunter Hunter ตอนที่ 369 ชื่อตอนว่าขีดจำกัด เปิดตอนมานะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงวันที่ 2 ของการเดินทางครับผ่านมา 18 ชั่วโมง คุราปิก้าได้สติฟื้นขึ้นมาในห้องพักของราชินีโออิโตะ บิลนั้นโล่งใจนะกำลังลังเลอยู่เลยว่าจะต้องตามหมอมาดูอาการหรือเปล่า คุราปิก้าลุกลี้ลุกลนลุกขึ้นมาครับ ถามกลับว่านี่กี่โมงแล้ว บิลบอกว่าใจเย็นๆ คนอื่นๆยังไม่รู้ตัวว่านายล้มพับไปนะ น่าจะคิดว่านายยังปฏิบัติงานอยู่ เบาเสียงหน่อย ฉันหมดสติไปนานแค่ไหนเนี่ย ก็ราวๆ9 ชั่วโมงได้นะ ฮะ9 ชั่วโมงเหรอ ราชินีล่ะ อันที่จริงราชินีหมดสติไปเกือบจะพร้อมๆกับนายเลยนะ หลังจากนั้นมองไปที่เตียงนะครับ ก็เห็นราชินีโออิโตะนอนหมดสติอยู่เหมือนกันนะครับ ดอลฟินโลมาน้อยก็ยังคงอยู่นะ คุณปิก้าตกใจกับภาพที่เห็นนะครับ และคิดในใจว่า Emperor Time ยังใช้งานค้างไว้ตั้ง 12 ชั่วโมงเลยเหรอ ต่อมาครับราชินีโออิโตะก็เริ่มได้สตินะครับ บิลพูดต่อนะ พอนายฝืนใช้ร่างกายจนน็อกไปเนี่ย คนที่แชร์ความสามารถอยู่เลยโดนไปด้วยละมั้ง คุราปิก้าเริ่มคิดวิเคราะห์นะ แปลว่า Emperor Time ใช้งานได้นานสุด 3 ชั่วโมง พอใช้เกินเวลาก็เลยหมดสติไป 9 ชั่วโมงหรือ 3 เท่าอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ ขีดจำกัดเวลาอาจเปลี่ยนแปลงไปตามค่าคอร์สของความสามารถที่ชิงมา ตอนนี้ก็ยังใช้งานอยู่แล้วขีดจำกัดรอบหน้าก็อาจจะไม่ใช่ 3 ชั่วโมงแล้ว เสียงชีพจรที่ดังสนั่นก่อนหมดสติ คงเป็นสัญญาณแจ้งขีดจำกัดของเรา คุณเบก้าถามกับราชินีนะครับ ราชินีโออิโตะ ราชินีรีบตอบกลับนะครับ ทราบแล้วค่ะ จะสำรวจต่อ เริ่มจากองค์ชายระดับที่ 12 สินะคะ ไม่ครับ ความสามารถของผมเนี่ย ฝืนใช้งานไม่ได้นาน อย่างที่คิดที่หลับลึกไปก็เพราะเหตุนั้น ดังนั้นขอเปลี่ยนลำดับการสำรวจครับ เริ่มตรวจสอบจากจำนวนและตำแหน่งทหารคุ้มกันขององค์ชายลำดับที่ 4 ก่อนเลย ราชินีตอบกลับนะ สีหน้าไม่ดีเลยนะ ไม่เป็นไรแน่เหรอ พูดตามตรงนะครับ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน ดังนั้นถ้าผมให้สัญญาณก็รีบสั่งดอลฟินให้ปลดความสามารถทันทีเลยนะครับ เข้าใจละ เอาสลิดโนนิตก่อนสินะ เลือกตามความสะดวกของคุณก่อนเหรอ คุณเรเบก้าตอบกลับนะ ไม่ครับ เลือกด้วยเหตุผลทางกลยุทธ์เป็นหลัก ก่อนอื่นเลยเนี่ยทหารส่วนตัวขององค์ชายลำดับที่ 1 น่าจะเป็นผู้ใช้เนนกันทุกคน แค่มดสักตัวเนี่ยก็คงผ่านเข้าไปไม่ได้หรอก ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราไม่มีจำกัดเวลา ผมก็ยังอยากจะลองให้ลอบเข้าไปเพื่อทดสอบการคุ้มกัน เป็นการปิดท้ายเสียด้วยซ้ำ ส่วนองค์ชายลำดับที่2เนี่ยไม่ตอบรับคำเชิญในครั้งนี้ จึงเดาได้ว่าทหารส่วนตัวขององค์ชายน่าจะเป็นผู้ใช้เนนลำดับเชี่ยวชาญแล้วเช่นกัน ทั้งที่มีโอกาสสอดแนมแต่กลับไม่ยอมมา แปลว่าในกลุ่มผู้ใช้เนนจะต้องมีคนที่ทำแบบนั้นได้ ถ้าไม่คิดว่าสแลกก้าที่สังกัดราชินีดูอาซูคนเดียวก็เพียงพอแล้วเนี่ย ก็อาจเป็นเพราะว่าองค์ชายลำดับที่2เนี่ยเป็นผู้กุมสิทธิ์สั่งการทั้งหมดครับ แม่บ้านชิมาโนะเสริมต่อนะครับ ข้อสันนิษฐานนี้น่าจะถูกต้องนะคะมีเพียงกษัตริย์ที่ออกความคิดเห็นกับท่านคามิล่าได้ใช่แล้วครับสำหรับองค์ชายระดับที่3เนี่ยทางเรามีเส้นสายด้วยแล้วด้วยเหตุนั้นลำดับความสำคัญจึงตกอยู่กับองค์ชายระดับที่4ที่เรายังไม่มีข้อมูลอะไรเลยผมไม่ได้เลือกองค์ชาย4ตามใจชอบนะครับ คุรบิก้าก็ยกเหตุผลขึ้นมาเพื่อให้ราชินียอมรับนะครับในการให้สำรวจห้องขององค์ชาย4แต่ในเนื้อในใจความของงานนี้จริงๆก็คือคุรบิก้าอยากจะสำรวจห้องขององค์ชาย4อยู่แล้วนั่นแหละครับ ราชินีครับผมเข้าใจดีนะครับว่าเป็นกังวลอยู่ดังนั้นจะให้พูดซ้ำอีกครั้งก็ได้ พวกเราที่อยู่ที่นี่เนี่ยเพื่อปกป้ององค์ชายและก็ราชินีได้โปรดเชื่อใจเราเถอะครับ หลังจากนั้นองค์ชายวับเบิลก็ยื่นมือมาหาคุรบิก้าครับคุรบิก้าก็ตอบรับอย่างอ่อนโยนราชินีโออิโตะที่มองอยู่นั้นก็มีสีหน้าที่ดีขึ้น ต่อมาครับราชินีโออิโตะทำตามคำเรียกร้องส่งแมลงสาบเข้าไปสำรวจที่ห้ององค์ชายสี่เซริสโดนิสทันที ค่อยๆไปอย่าให้หลงทางแต่หากไม่รีบภาระหนักจะตกอยู่กับคุรบิก้าเราต้องรีบทำแล้วล่ะ ช่องลมหลังหัวเลี้ยวตรงนี้คือห้องนั่งเล่นของเซริสโดนิสสินะ แมลงสาบนั้นไปเกือบจะถึงห้องขององค์ชายสี่แล้วครับแต่ภาพที่เห็นตรงหน้าก็อย่างที่เห็นเลยนะสัตว์เนนขององค์ชายสี่ขึ้นมาต้อนรับครับและก็ได้กินแมลงสาบตัวนี้เข้าไปแต่ภาพที่ราชินีเห็นนั้นมันน่ากลัวยิ่งกว่านั้นมากครับราชินีจึงกรี๊ดขึ้นมาอย่างสุดเสียงทำให้บริการคนอื่นรีบวิ่งเข้ามาในห้องนะ ราชินีโออิโตะเป็นอะไรไปครับ คุณเบก้ารีบตอบนะ ไม่เป็นอะไรแค่ละเมอร้องขึ้นมา กลับไปประจำที่เถอะราชินีเกิดอะไรขึ้นครับจู่ๆก็มีใบหน้าของผู้หญิงโผล่ออกมาในช่องลมแมลง น่าจะโดนเธอคนนั้นกินไปแล้วล่ะดอลฟินแจ้งขึ้นมาว่า Little Eye ถูกปลดออกแล้วคุณเรเบก้าก็พูดขึ้นว่าทราบแล้วครับรบกวนสั่งดอลฟินให้ปลดความสามารถที ได้เลยค่ะช่องลมถูกสร้างให้คนลอดผ่านไม่ได้เด็ดขาดตามความปลอดภัยสัตว์เน้นที่คอยปกป้ององค์ชายอยู่อย่างนั้นเหรอสุดท้ายก็เสียเวลาไปเปล่าๆตั้ง9ชั่วโมงโดยไม่ได้อะไรกลับมาเลย หลังจากนั้นคุณเรเบก้าก็เริ่มทรุดลงนะถึงจะทำตามเงื่อนไขแล้วแต่ภาระทางร่างกายก็ไม่ได้เบาลงสินะหากไม่ใช้งานอย่างรอบคอบความผิดพลาดเพียงแค่นิดเดียวความสามารถนี้เป็นเหมือนดาบสองคมที่จะฆ่าชีวิตของเราแน่นอนเลย ต่อมานะครับราชินีโอโตะก็พูดกับคุรบิก้าว่า ขอโทษนะคะที่เผลอลนลานในหลายๆเรื่องเลย ไม่หรอกครับทางนี้สิต้องขอโทษขอบคุณนะครับที่ยอมรับฟังคำขอของผม ถ้ายังไงช่วยสอนความสามารถเน้นให้ดิฉันบ้างได้ไหมคะ คุณบอกว่าการรู้จะทำให้เปอร์เซ็นต์การรอดชีวิตเพิ่มสูงขึ้นมากใช่ไหมล่ะคะ จริงเลยล่ะการที่จะมองเห็นโลกนั้นได้หรือไม่ได้เนี่ยมันทำให้จุดยืนพลิกไปเลยค่ะ ดิฉันอยากเพิ่มสิ่งที่อาจทำได้เอาไว้นะคะเพื่อวับเบิลต้องขออภัยด้วยครับ ไม่ได้เหรอคะทำไมล่ะคะหรือว่าเพราะ มันจะเป็นผลลบมากกว่าเปล่าครับไม่ใช่อย่างนั้นครับกลายเป็นว่าทำก่อนถามทีหลังไปซะแล้วสิเอ๊ะยังไงนะคะคือความสามารถของผมมันมีผลข้างเคียงกึ่งๆบังคับอยู่ครับ ถ้าใช้กับผู้ที่ใช้เนนไม่ได้เนี่ยความสามารถที่หลับอยู่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา นั่นแปลว่าราชินีตอนนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะใช้เนนได้แล้วครับ อธิบายในส่วนนี้นะครับ การที่ราชินีโออิโตะนั้นใช้ความสามารถของไซริสที่คุรปิก้าส่งต่อให้นั้น นั่นทำให้ราชินีโออิโตะกลายเป็นผู้ใช้เนนไปโดยปริยายครับ ที่เหลือหลังจากนี้ราชินีโออิโตะก็ค่อยไปฝึกฝนวิธีการใช้เนนนั่นเอง ต่อมาครับ เวลา 9 นาฬิกา ก็มีสมาชิกทั้งหลายนะครับเหล่าบริการและก็แม่บ้านคนอื่นๆ เดินทางเข้ามาเรียนเนนกับคุรุปิก้าอย่างล้นหลาม ส่วนจะมีใครกันบ้างนั้น ผมจะขึ้นรูปให้ดูตามนี้เลยเนาะ ในกลุ่มนี้ก็มีคนน่าสนใจอยู่หนึ่งคนนะครับ นั่นก็คือเฮียริคอฟหนึ่งในบริการขององค์ชายเบนจามินที่ส่งมาใหม่ แต่เฮียริคอฟเนี่ยมีความสามารถในการมอง หรือว่าประเมินออร่าเนนของคนอื่นๆด้วยตาเปล่าได้เลยครับ จะพูดให้ถูกก็คือเฮียริคอฟสามารถแยกออกได้ว่าใครเป็นผู้ใช้เนนหรือไม่ใช่นั่นเอง ในระหว่างนี้เฮียริคอฟกำลังประเมินพลังเนนของคนอื่นๆอยู่นะครับ แล้วก็คิดในใจว่าไม่ใช่ความสามารถเนนแต่เป็น skill ที่มาจากประสบการณ์ มันคือเส้นชีวิตไม้ตายลับของเรายังไงล่ะ จะเปิดเผยให้ใครรู้ไม่ได้ ข้อแตกต่างที่ดูง่ายที่สุดระหว่างผู้ใช้เนนได้กับไม่ได้ก็คือ อาการพร่าไหวรอบๆลูกตาเมื่อมองจากด้านข้าง ถ้าไม่นับสมาคมฮันเตอร์ที่ต้องใช้เนนได้อยู่แล้วเนี่ยก็เหลือ 4 คนสินะ มีพวกที่แกล้งทำเป็นใช้ไม่ได้อยู่ด้วยนี่นะ ถ้าเหตุผลคือมาลอบสืบข้อมูล แบบพวกสมาคมก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่สมมุติว่ามาด้วยภารกิจแบบเดียวกับเราล่ะ <laughs> ทันทีที่พวกแกสำแดงความสามารถออกมา ฉันก็จะขอป้องกันตัวตามสิทธิ์ละนะ พร้อมทุกเมื่อ จะมาก็มาได้เลย อธิบายในส่วนนี้นะครับ วิธีการแยกผู้ใช้เนนเนี่ยแฮร์รี่คอปจะใช้วิธีการสังเกตรอบดวงตาด้านข้างของแต่ละคนนะเฮียริคอฟบอกว่ามันจะมีอาการพร่าไหวรอบๆลูกตาเมื่อมองจากด้านข้างครับ ในจุดนี้เองที่เขาเอาไว้แยกผู้ใช้เนนนั่นเอง ประมาณนี้เนาะในจังหวะที่เฮียริคอฟกำลังเฝ้าสังเกตบริการคนอื่นๆอยู่ ก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่เฝ้าสังเกตเฮียริคอฟอยู่เหมือนกันจากด้านหลังนะครับ สิ่งนี้คือ Silent Majority ความสามารถของใครคนหนึ่งนะ ผู้ใช้ความสามารถไซเลนเนี่ยคิดในใจว่าคงทำหน้าฮึดฮัดแบบนั้นอยู่ละสิ ถึงไม่เห็นหน้าแต่ก็ดูได้จากออร่าที่เปล่งออกมาเลยล่ะ อยากได้ก็จัดให้นะ Silent Majority มีกัน 11 คนขอใช้งานเลยละกัน และแล้วก็จบตอนครับ ตรงจุดนี้ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ จะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะ Silent Majority เนี่ยเป็นหนึ่งความสามารถที่คนที่ใช้งานเนี่ยเป็นมือสังหารที่ลอบสังหารบริการองค์ชายวับเบิลภายในห้องจนหมด จนทำให้บริการในห้องตอนนี้เหลือเพียงแค่คุรุปิก้ากับบิลนั่นเอง และณปัจจุบันตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าผู้ที่ใช้ความสามารถเนน Silent Majority นั้นเป็นใครนะครับ ผมจึงให้คำจำกัดความเขาว่าเป็นมือสังหารลึกลับคนหนึ่งที่อาจจะอยู่ภายในห้องขององค์ชายวับเบิลหรือไม่ได้อยู่ก็ได้นะ แต่เขาสามารถมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวภายในห้อง 1014 นี่ได้นั่นเองครับผมเอาละครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะ ตอนหน้าจะเป็น 370 นะครับ จบครบ 10 ตอนแล้วก็จะมีการรวมทำเป็น 10 ตอนคลิปยาวๆสำหรับคนที่ชอบดูอะไรแบบยาวๆเนาะรวดเดียวไปเลย แล้วก็จะเป็นการจบสรุป Hunter x Hunter ที่ทำเอาไว้จนถึงล่าสุด 410 ไปเลยนะครับ แต่ก็แน่นอนนะมันยังมีบางตอนที่ไม่ใช่แบบละเอียดที่ผมไล่ทำใหม่อย่างนี้นะครับ ส่วนจะมีย้อนกลับไปทำใหม่แบบละเอียดแบบนี้ให้ครบมากกว่านี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็บอกกันได้นะ อยากให้ทำใหม่ชอบไม่ชอบแบบละเอียดแบบนี้หรือเปล่าเผื่อผมจะได้เก็บไปคิดดูนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ